ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณวัด กุตเพชรนะครับแต่กับลานสนามวอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับว่าทีมเนี้ยทีมสีทองเลยครับมาจากไหนนะครับไปดูกัน มานี่เลยครับพี่เคยกันไหมสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยดีกว่า
สัมภาษณ์นะคะตอนนี้สัมภาษณ์นะคะ
เดี๋ยว อยากถามว่ามีตัวทีมชาติกี่ตัว
เฮ้ยเออ
ล้อเล่นครับอันนี้อยู่อยู่หมู่อะไรอะครับ
อยู่หมู่สามค่ะ
หมู่สาม อันนี้ทีมนี้คือเข้าชิงยัง เข้าชิงแล้วยัง
ชิงที่สามค่ะ
ชิงที่สาม ทีมนี้ทีมหมู่อะไร
ทีมแก๊งรถถังค่ะ
อ๋อแก๊งรถถังทำไมถึงแก๊งรถถังครับรถมีเรามีรถเกี่ยวรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะเราคือดูหุ่นแต่ละคนนะคะหุ่นนักกีฬาเราหุ่นนักกีฬามาเป็นที่ตั้ง
อ๋อ คือ คือแก๊งรถถังนี่มาจากหุ่นรถถัง
ใช่ค่ะรถถัง
<laughs> โอเค นี่นี่ก็คือนี่ก็คือประเพณีลอยกระทงนะครับที่เกิดขึ้นที่ตำบลกุตเพชรนะครับก็มีการแข่งขันกีฬาด้วยเพื่อสร้างความสมานสามัคคีในหมู่บ้านนะครับในชุมชนแล้วก็สนุกสนานนะครับ เราดูแล้วเหมือนว่าชาวบ้านจะเล่นวอลเลย์บอลไม่เก่งฮะนี่มีแววติดทีมชาติหลายคนเลย <laughs> นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูข่าวลำสนธินะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในเรื่องของข่าวลำสนธิไว้นะครับเดี๋ยวจะมีการนำเสนอข่าวสารในอำเภอลำสนธิโดยรวมนะครับแบบนี้ตลอดนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนนะครับขอบคุณครับ มาเดี๋ยวเรา เราสัมภาษณ์ ผู้จัดการทีมฝั่งนู้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ในเรื่องของผู้จัดการทีมฝั่งนี้บ้างนะครับตอนนี้ผู้จัดการทีมทั้งหมดก็นั่งอยู่กับพื้นหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกับผู้จัดการทีมเลยดีกว่า เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ดูดิกลัวทำไมเนี่ย คนไหนเป็นผู้จัดการทีม มา คนไหนผู้จัดการทีมครับ นี่เหรออันนี้หมู่อะไรหมู่อะไรรู้ไหมรู้ไหมลูกหมู่อะไรครับ <laughs> ไม่เป็นไรมาคนนี้ดีกว่าลุกดีกว่าลุกมาลุกมา เนี่ยเอาคนนี้คนนี้ เอาสมมุติว่าคนนี้เป็นผู้จัดการทีมฝั่งนี้แล้วกันเนาะอยู่หมู่อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ตัวเองอยู่หมู่อะไรเหรอ มาเชียร์ทีมไหนสองทีมไม่เชียร์ทีมไหน ทีมตรงนู้นแม่แม่เราคนไหนแม่เราคนไหน ไม่มีแม่ในนั้นเหรอ
แม่ไม่ได้ลง
แม่ไม่ได้ลง
แต่เชียร์ทีมนู่น
แต่เชียร์ทีมนู้นอ๋อ นี่ก็คือผู้จัดการฝั่งนี้ครับผู้จัดการทีมฝั่งนี้แต่เชียร์ทีมตรงข้าม อันนี้ก็คือเด็กๆนะครับในตำบลกุตเพชรนะครับ ก็ให้ความสนใจในเรื่องของกีฬาครับ ดีกว่าติดยาเสพติดนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ดูข่าวลำสนธิไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อไปชมประเพณีของตำบลหนองเลในเรื่องของประเพณีลอยกระทงนะครับ ตอนนี้เราจะจบในเรื่องของประเพณีลอยกระทงที่ตำบลกุตเพชรไว้ตรงนี้ แต่ว่ากิจกรรมกลางคืนเขาก็ยังมีตังยาวต่อเนื่องไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกครับ ที่วัดหนองลีครับผม ขอบคุณครับ